สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจมาสวนอีกแล้ว ใจทำน้ำหมักมาลดผักเนาะ ใจทำน้ำหมักเอง ดูตาม YouTube ที่เขาแนะนำมาเนาะแต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เพราะว่าผักใจตอนนี้มีปัญหามากเลย เดี๋ยวใจจะให้ดูนะเขาไม่ยอมติดลูกเนาะเขาพอเขาโตมาปุ๊บ กำลังจะใหญ่อะแล้วเขาก็ร่วง เดี๋ยวใจจะให้ดูว่าผักอะไรนะ ไปดูกันเลย นะเราไปดูผักที่ใจจะเอาน้ำหมักมาลดนะ นี่เดี๋ยว นี่พุ่มนี้ไง เบลอเลยเดี๋ยวใจจะให้ดูลูกนะที่ว่ามันติดแล้วมันก็เน่า เดี๋ยวนะอันนี้น้ำหมักใจนะนี่ ทำตามที่เขาบอกใน YouTube เนาะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่ามาเดี๋ยวใจจะให้ดูลูก อันนี้นะกำลังเนี่ยเขากำลังติดใช่ไหมอันเนี้ย แต่ลูกเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวใจมาให้ดู เนี่ยลูกเนี้ยตอนแรกเขาก็ติดประมาณนั้นนะเนี่ยพอเขาโตได้ประมาณนี้เขาก็เน่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอุ้ยหล่นเลย ได้ลูกประมาณเนี้ยประมาณ10ลูกได้นะเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ย10กว่าลูกแล้วแต่หล่นหมดเลยเพื่อนๆใจมีปัญหาตรงนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรที่ลดแล้วไม่ให้มัน ร่วงนะ เพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ช่วยบอกหน่อย อันนี้เป็นฟักของ เขาเรียกอะไรของเกาหลีอะ ฟักของเกาหลีเนาะ ไม่ใช่แคนตาลูปนะตอนแรกเลยใจก็คิดว่าเป็นแคนตาลูป แต่ไม่ใช่เป็นฟัก มันจะเป็นลูกกลมๆลีๆเหมือนลูกแคนตาลูปเลย แล้วจะมีลายเดี๋ยวใจจะ ถ้าได้เป็นลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวใจจะให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ฟักทองใจก็เริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมเพื่อนๆไม่มา 2-3 วันเขาก็โตเร็วเหมือนกัน นี่แหละ ฟักทองปลูกไปเยอะแต่ได้เหลือต้นแค่นี้ เพื่อนๆเห็นไหมตัวอะไร ดูตัวทาก สูงขนาดนี้เขายังขึ้นมาเนี่ยจะมากินลูก ฟักใจเห็นไหม ดู แม่ กินของสูงเลยนะมึง ฝนตกชุกมากปีนี้ ดูเพื่อนๆ ตัวอะไรเอ่ย ดู นี่ก็ศัตรูชั้นหนึ่งเลย นี่รอยน้องกวางเขาก็มาเดินเท้ารอยเดินเนี่ยแจมต้มต้มไปนู่นเขาหาของกินนะ อันนี้สุกินี่ใจก็ อันนี้กอนี้ยังไม่มียังไม่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นใหญ่แล้วต้องเก็บ นี่สุกินี่ มาใหญ่เร็วมากเลยเพื่อนๆดู ไอ้ลูกนั้น เจอตัวท่ากินเข้าไปแล้วดอก น่ะสองลูกเก็บได้แล้วเห็นไหมใหญ่เร็วมากเลย2 วันไม่ได้มา ต้นหอมต้นเนาะ กินใบ ใจซื้อมาปลูก ห่อซองหนึ่งเนาะ แล้วก็มาโรยฝั่งนี้ด้วย นี่ 49 เซน เดี๋ยวเอาไว้ <laughs> ให้เขาโตกว่านี้หน่อยนะ ปีนี้ฝนชุกหญ้าก็งาม ผักไม่งามหญ้างาม อันนี้กุ้ยช่ายใจก็เริ่ม จะได้กินอีกแล้วเนี่ย ใจคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะ ตัดไป4 รอบแล้ว อันนี้รอบที่5เนี่ยกำลังงามอีกแล้ว โตเร็วมากเลย มาดูถั่วกัน <laughs> สงสารถั่วมากเลยอะแต่ดูดิ เขาก็ยังมีฝักให้เราได้กินนะ เห็นปะนี่ฝักใหญ่อยู่นะ นี่ เดี๋ยวใจฝักไหนที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะ ใจก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ ไว้ปลูกปีหน้า ถ้าเรามีพันธุ์ของที่เนี่ย มันจะมีภูมิต้านทานดีเนาะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ใจจะไว้ทำพันธุ์เห็นไหม โอ้พอได้ทำพันธุ์อยู่ ด้านล่างนี่ขอบอก ดูไม่ได้เลย เหลือแต่ก้าน โอ้ยเนาะน้องกวางข้าวโพดฝั่งนี้ก็คงจะได้กินแต่ฝักอ่อน เพราะคงจะโตไม่ทัน แต่ก็ไม่แน่หรอก ปีนี้อากาศ เราต้องดูอากาศไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่ผักแพ้วนะ แล้วป้าเขาเอา โหระพามาปลูกไว้ให้นี่ นี่งามแล้วใบแมงลัก1 กอ โหระพา3 กอ งามแล้ว ปีนี้ใจไม่ปลูกมะเขือเทศเลยนะ เพราะว่าใจปลูกทุกปีแล้วไม่ได้กินนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอยู่ที่เป็นสวนด้านนอก เขาจะต้องมีอะไรคุมเนาะเขาไม่ชอบฝนตกชะ วันนี้ใจก็เก็บผักกับรดน้ำหมักที่ใจหมักไว้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันว่าน้ำหมักเราได้ ผลหรือเปล่าเนาะว่าลูกฟักเราจะติดไหม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ